สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะพี่น้อง จะพามาทำไก่ชุบแป้งทอดนะคะพี่น้อง เป็นแป้งสำเร็จรูปนะคะพี่น้อง ที่หนูซื้อมาค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องก็อาจจะเคยเห็นตามท้องตลาดนะคะ หนูก็บ่ได้มาโฆษณาเพิ่นหรอกค่ะพี่น้อง แต่หนูใส่ของตัวนี้นะคะ อันนี้คือผงหมักนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ผงหมัก ผงหมักไก่ค่ะ หมักไว้จะ 1 ชั่วโมงหรือค้างคืนก็ได้ค่ะพี่น้อง ส่วนตัวนี้เป็นแป้งนะคะพี่น้อง ที่เขาผสมมาแล้ว เอามาคลุกกับไก่ทอดนะคะ คือว่าหนูผสมแป้งเองบ่เป็นค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูบ่ฮู้เคล็ดลับว่าผสมจั่งใดเนาะค่ะ หนูก็เลยอาศัยแบบสำเร็จรูปเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ก่อนที่หนูจะเอามาทอดค่ะ ของหนูจะบ่คือหมู่ตรงที่ว่า หนูจะเอาไก่มานึ่งค่ะพี่น้อง นึ่งให้ไก่สุกเลยเลยค่ะ พอสุกนะคะพี่น้อง บ่แม่นสุกจนกินได้เนาะค่ะ เอาแค่บ่มีเลือดบ่มีหยังออกมาแค่นั้นค่ะพี่น้อง แล้วก็ค่อยเอามาหมักกับเครื่องเทศตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ หมักทิ้งไว้สัก 1 ชั่วโมงนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ ก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้ะ ในแฟนเพจแล้วก็ยูทูบนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆหรอกค่ะพี่น้อง แล้วก็หนูก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังมากมายค่ะ เพราะว่าหนูซื้อแบบสำเร็จรูปมานะคะพี่น้อง แต่ว่าเคล็ดลับจริงๆที่หนูจะมาบอกนะคะ คือการนึ่งไก่นะคะพี่น้อง บางคนนี่เอาไปชุบสดๆจังซี่เลยค่ะ แล้วก็เอาไปทอดนะคะพี่น้อง บางเทื่อไก่ก็จะบ่สุกนะคะ ข้างในแล้วแป้งมันก็จะไหม้ บางคนนะคะ ไฟแฮงไฟค่อยมันปรับบ่ได้นะคะ หนูก็เลยแนะนำนะคะ นี่คือสูตรของหนูเฮ็ดทุกครั้งคือแซ่บทุกครั้งค่ะ คือนึ่งไก่ให้พอสุกค่ะพี่น้อง แล้วก็เอามาหมักกับผงหมักเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูจะเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนึ่งไก่ก่อนนะคะพี่น้อง ให้มันสุกคักๆก่อน เดี๋ยวหนูจะเอามาหมักให้เบิ่งค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากหนูนึ่งไก่แล้วแล้วนะคะพี่น้อง หน้าตาไก่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ที่สำคัญนะคะพี่น้อง ที่เฮานึ่งก่อนเนี่ยค่ะ เลือดไก่มันก็จะบ่ออกมาจังซี่ค่ะ เวลาทอดมันก็จะสวยงามนะคะพี่น้อง และส่วนวิธีการนึ่งเนาะค่ะ หนูนึ่งวางในลังซึ้งเลยค่ะพี่น้อง หนูสิบ่ใส่จานรองนะคะ เพราะว่าหนูต้องการให้น้ำไก่มันตกลงนะคะพี่น้อง เวลาเฮาทอดมันจะได้กรอบนานนะคะ นี่ค่ะ คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้อง หรือพี่น้องบางคนอาจจะฮู้อยู่แล้ว หรืออิหยังอยู่แล้วนะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็เบิ่งวิธีของหนูไปอีกรอบนึงก็ได้จ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ผงหมักนะคะพี่น้อง หนูก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ เขาที่จริงในซองเขาบอกว่าน้ำเศษ 1 ส่วน 4 ถ้วย แต่หนูกะเอาเองค่ะ มักเข้มข้นมากน้อยจังใดก็เฮ็ดเองค่ะ ส่วนมากหนูใส่ของเขาเจ้าอยู่ค่ะ ส่วนอันแป้งเปิ้งอิหยังนี่อยู่ค่ะ แต่ว่าหนูจะผสมแล้วก็ตวงของหนูเองค่ะพี่น้อง วิธีการใส่นงใส่น้ำเนาะค่ะ หนูจะบ่ได้เฮ็ดตามสูตรเพิ่นปานใดค่ะ แต่แค่ใส่แป้งกับพวกผงหมักเพิ่นค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้หนูเฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะ หนูยอมรับตรงๆเลย อันนี้มันเหมาะกับแม่บ้านยุคใหม่ค่ะพี่น้อง <laughs> แบบว่าผสมแป้งบ่เป็น อิหยังบ่เป็นนะคะ นี่ค่ะ กลิ่นก็หอมหอมค่ะพี่น้อง หอมใบออริกาโน่ค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดบ่สะดวกไปกินในร้านในหยังเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินเองก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เอาไก่ลงไปหมักเลยค่ะพี่น้อง หมักถิ่มไว้ค้างคืนยิ่งดีเด้อค่ะพี่น้อง แต่หนูบ่มีเวลาเนาะค่ะ หนูก็จะเอาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็พอค่ะพี่น้อง เพราะว่าสิกินแล้วค่ะ หมักก็เฮ็ดแล้วก็สิกินเลยค่ะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอามือเฮานี่เด้อค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปใส่ช้อนใส่อิหยังคือหนูดอกค่ะ อิหยังก็บ่คือมือเฮาค่ะ คลุกเคล้าเข้าไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูจะแรปถิ่มไว้ในตู้เย็นจัก 1 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาค่อยมาทอดกันต่อจ้า เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากหนูหมักไก่ได้ 1 ชั่วโมงเนาะค่ะ ทีนี้หนูก็จะมาคลุกกับแป้งทอดนะคะพี่น้อง แป้งตัวนี้เฮาบ่ต้องเอาผสมน้ำเด้อค่ะพี่น้อง เอาไก่มาคลุกเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะเฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง จะสาธิตให้เบิ่งจักชิ้นสองชิ้นเนาะค่ะ ขออนุญาตใส่มือเลยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามือหนูสะอาด นี่ค่ะ ไก่ที่เราหมักไว้เมื่อกี้อะค่ะพี่น้อง ก็เอามาคลุกกับแป้งเนาะค่ะ พยายามมันเนาะค่ะพี่น้อง ให้คลุกให้มันทั่วถึงทุกหม่องเนาะค่ะ ทุกที่ค่ะ ที่เฮาสิต้องการนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สะบัดออกค่ะ แล้วก็คลุกอีกค่ะ ถึงจะบ่แซ่บหรือบ่เหมือนคือต้นตำรับนะคะพี่น้อง ก็พอทดแทนกันได้อยู่จ้ะ นี่ค่ะ แล้วก็สะบัดออก นี่ค่ะ ประมาณจั่งซี้นะคะพี่น้อง แล้วเฮาก็เอาไปทอดค่ะ เดี๋ยวหนูจะคลุกอีกหน่องนึงค่ะ นี่ค่ะ คลุกหม่องใดที่เฮาต้องการให้มันทั่วถึงนะคะพี่น้อง ซองหนึ่งก็คลุกได้หลายขาหลายน่องอยู่ค่ะ ก็สะบัดออกหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ เป็นจั่งซี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้ไก่ที่มีเกล็ดสวยงามนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาละจ้ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตคลุกไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราจะพาไปทอดต่อจ้า เฮาคลุกแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง พยายามอย่าคลุกถิ่มไว้เด้อค่ะ อย่าเอาแป้งกับไก่คลุกเข้ากันถิ่มไว้ค่ะ คลุกแล้วก็ทอดเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ทอดในน้ำมันที่กำลังเดือดพอปานกลางเนาะค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ละค่ะพี่น้อง เฮาก็ทอดไปจนเหลืองกรอบ เฮาก็จะได้ไก่ที่กรอบเหลืองน่าอร่อย แล้วก็ข้างในก็สุกๆกำลังพอดี เพราะเฮานึ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆเนาะค่ะ เดี๋ยวหนูทอดไปเรื่อยๆกันค่ะพี่น้อง ค่อยเบิ่งอีกรอบหนึ่งจ้า เดี๋ยวเฮาทอดไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง จนกว่าไก่จะเหลืองกรอบเป็นที่เฮาพอใจเนาะค่ะ หนูจะแนะนำว่าอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง เวลาเฮาทอดไก่ค่ะ พยายามอย่าปิ้นดู อย่ากลับดูนะคะพี่น้อง เพราะว่าให้มันสุกไปเทื่อละข้าง เพราะว่าแป้งที่เฮาคลุกเข้าไปค่ะ มันจะออกเบิดนะคะพี่น้อง มันก็จะบ่ค่อยกรอบ มันก็สิหน่อยนะคะ พยายามให้มันเหลืองจัก 5 นาที 10 นาที ค่อยพลิกอีกด้านหนึ่งจั่งซี้นะคะพี่น้องนะคะ อย่างอื่นก็บ่มีหยังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูก็จะทอดชิ้นอื่นๆไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าสิแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนสำเร็จรูปแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมซอสนะคะพี่น้อง แล้วล่ะจ้าพี่น้อง ไก่ชุบแป้งทอดค่ะพี่น้อง เหลืองกรอบน่ากินมากๆ เลยค่ะพี่น้อง ทำง่ายทานอร่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูใส่แป้งที่สำเร็จรูปนะคะ ซื้อมาตามห้างร้านทั่วไปเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาอยากได้แป้งหนาๆ นะคะพี่น้อง ก็พยายามคลุกเข้ากับแป้งที่เฮาเอามาคลุกนะคะพี่น้อง ให้มันหนาขึ้นค่ะ แบบว่าคลุกแล้วก็เอาไปชุบกับน้ำที่เฮาหมักหมูไว้ หมักไก่ไว้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มาคลุกแป้งอีกค่ะ แป้งเฮาก็จะหนาขึ้นค่ะพี่น้อง แต่พวกหนูบ่ต้องการแป้งหนาปานใดเนาะค่ะ ประมาณนี้กำลังพอดีค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินได้ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ขั้นตอนก็บ่ยุ่งยากเนาะค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่หม่องนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ให้นึ่งไก่ก่อนค่ะ นึ่งไก่ให้น้ำไก่ออก แล้วก็ให้เลือดไก่ออกก่อนค่ะพี่น้อง ค่อยเอามาคลุกเข้ากับแป้งแล้วก็หมักเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอามาหมักก่อนนะคะพี่น้อง แล้วค่อยมาคลุกเข้ากับแป้งทอดค่ะ จะกินกับซอสพริกแบบหนูก็ได้ค่ะ หรือจะกินกับซอสมะเขือเทศก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องสะดวก หรือสิตำบักหุ่ง หรือว่าจะเฮ็ดแจ่วก็ได้ค่ะพี่น้อง แล้วแต่สะดวกเฮาเนาะค่ะ มักไผมักมันเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ที่จริงหนูว่าสิบ่อัดคลิปให้เบิ่งนะคะพี่น้อง ก็เอ๊ะ ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าวิธีทอดไก่ บางเทื่อเฮาบ่ได้ไปหาห้างร้านมาหาซื้อไก่ที่เขาทอดขายกันเนาะค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดกินเองก็ได้ค่ะ ส่วนผสมก็อย่างที่เห็นนะคะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ ไก่ชุบแป้งทอดค่ะ